เห็นไหมสังเกตไหม ก็นิยมใช้กับเรื่องของวิทยาศาสตร์ถูกไหมชื่อก็บอกแล้วสัญญากรทางวิทยาศาสตร์นะฮะ มาข้อสุดท้าย โลกหนักเท่านี้กิโลกรัม ดวงอาทิตย์หนักเท่านั้นกิโลกรัมดวงอาทิตย์หนักเป็นกี่เท่าของโลกอ้าวง่ายง่ายสุดๆเลย ก็ดวงอาทิตย์ ใช่ไหม หารโลกไง ดวงอาทิตย์คือ2คูณ10ยกกำลัง32หน่วยเป็นกิโลกรัมนะ โลกคือ5คูณ10กำลัง25ก็หน่วยเป็นกิโลกรัมหน่วยเดียวกันตัดเลยนะ มันคือ2ส่วน5แต่2ส่วน5พี่ไม่ชอบพี่ขอยืมมา1ได้ไหมอ่ะ พี่ขอให้เป็น20อ่ะ20คูณ10ยกกำลัง31โอเคไหม อย่างนี้ โอเคไหมขอยืมมา1แล้วพี่ค่อยเอา5ไปหาร20ได้4ส่วนข้างหลังก็เป็น10ยกกำลัง25ไป31ก็คือ6จบเลย ง่ายจริงข้อสุดท้ายดันง่ายกว่าข้อเมื่อกี้อีก โอเคไหม ได้ไหมฮะ สงสัยตรงไหนไหมฮะสำหรับซีรีส์นี้ ถ้าไม่แล้วไปต่อ